สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกาให้ดูกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะนำนาฬิกาสองแบบนะครับนาฬิกาแบบแรกเนี่ยก็จะเป็นนาฬิกาที่เป็นกระจกเหลี่ยมๆนะครับและอีกอ่าหนึ่งตัวอย่างก็เป็นนาฬิกาที่เป็นกระจกกลมนะครับสำหรับนาฬิกาทั้งสองประเภทเนี่ยจะมีข้อดีข้อเสียข้อแตกต่างยังไงบ้างครับเมื่อเราต้องเปลี่ยนกระจกนะครับหรือว่ากระจกเกิดความเสียหายนะครับ อ่ะเรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยละกันนะครับตัวอย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นนาฬิกากระจกเหลี่ยมนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีสกรีนอยู่ด้านในนะครับสกรีนสีขาวนะก็หนึ่งเรือนก็เป็นนาฬิกาสีดำนะครับซึ่งเป็นรุ่นเดียวกันนะแล้วก็จะมีสกรีนสีดำอยู่ด้านในกระจกเช่นเดียวกันนะครับซึ่งนาฬิกาประเภทนี้เนี่ยถ้าเกิดความเสียหายหรือว่าแตกร้าวนะครับอย่างเช่นเรือนดำนี่นะครับมีการแตกร้าวที่ขอบกระจกเนี่ยจะเป็นปัญหาใหญ่มากๆนะครับในการ เปลี่ยนกระจกใหม่นะครับซึ่งบางร้านเขาไม่รับทำเลยนะครับ อ่าอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับนาฬิกากระจกเหลี่ยม ตัวใหญ่นะครับเรือนนี้เนี่ย ก็จะไม่มีขอบกระจกที่เป็นสกรีนนะครับจะเป็นกระจกเรียบๆเลยแต่เราจะสังเกตได้ว่านาฬิกาเรือนใหญ่เนี่ยกระจกมันมีริ้วรอยเยอะ แล้วก็จะมีจุดที่แตกร้าวของกระจกนะครับอยู่ตรงบริเวณ สี่สิบห้านาฬิกานะครับสำหรับนาฬิกาเรือนใหญ่นะครับจุดสำคัญนะครับเมื่อเกิดความเสียหายกับกระจกนาฬิกาประเภทนี้เนี่ยคุณจะต้องสั่งตัดกระจกใหม่เท่านั้นนะครับ ถึงจะมีนาฬิกาสวยๆกระจกใสๆเหมือนของใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งค่าใช้จ่ายมันจะสูงนะครับบอกตรงนี้ไว้ก่อนเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นนาฬิกากระจกกลมเมื่อไหร่นะครับอ่าอันนี้จะง่ายละเพราะนาฬิกากระจกกลมเนี่ยนะครับคุณสามารถเปลี่ยนกระจกได้ด้วยตัวเองนะครับแต่ว่าต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับอ่าหลังจากที่คุณกระเทาะกระจกที่มันแตกหรือว่าเสียหายออกไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณสามารถนำนาฬิกาของคุณเนี่ยไปร้านตัด อ่าไปร้านขายนาฬิกานะครับไปร้านขายอะไหล่นาฬิกาได้เลยนะครับซึ่งเขาจะมีไซส์กระจกนะสำเร็จรูปนะครับเกือบทุกรุ่นเลยนะครับ ซึ่งกระจกมันมีราคาถูกมากนะครับสำหรับราคากระจกกลมนะครับจะอยู่ที่แผ่นละ อ่าประมาณสามสิบบาทสี่สิบบาท ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับขึ้นอยู่กับขนาดนะครับขนาดและความหนาของกระจกนะครับ เห็นไหมครับนี่คือข้อแตกต่างหลักๆของนาฬิกาที่เป็นกระจกกลมกับกระจกเหลี่ยมนะครับ อ่าแต่ว่ามันก็มีวิธีการหนึ่งนะครับที่จะทำให้กระจก เหลี่ยมของคุณเนี่ยใสได้เหมือนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นก็คือการปัดกระจกนาฬิกานะครับแต่ว่านาฬิกาของคุณเนี่ยจะต้องเป็นริ้วรอย ขนแมวนะครับไม่ลึกมากนะครับถึงจะสามารถปัดกระจกได้นะครับแต่ว่าค่าใช้จ่ายตรงนั้นเนี่ยมันก็แทบจะไม่แตกต่างกับการสั่งตัดกระจกใหม่นะครับอ่าอันนี้คือข้อเสียหลักๆของกระจกประเภทนี้นะครับ ส่วนกระจกกลมเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ มันมีกระจกเกือบทุกไซส์เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราสามารถนำนาฬิกาของเราเนี่ย ไปเปลี่ยนกระจกนะครับ วัดขนาดได้ด้วยตัวเองนะครับ ที่ร้านขายอะไหล่นาฬิกาได้เลยนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษานาฬิกาของแต่ละบุคคลนะครับสำหรับบางคนแล้วนะครับ นาฬิกาที่ซื้อมาหนึ่งเรือนเนี่ยอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนกระจกหรือว่าทำกระจกเลยนะครับ ตลอดอายุการใช้งานของนาฬิกานะครับ ถ้าเกิดว่าคุณดูแลรักษาดีนะครับ ปัญหาตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็เป็นได้นะครับ อ่ะสำหรับคลิปคลิปนี้เนี่ยหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามารับชมนะครับ ไม่มากก็น้อยนะนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ